มาทำขนมจีบนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมก็ได้เลยนะครับ เนื้อชุ่มฉ่ำมากๆเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากหมูสับนะครับ แล้วก็มันหมูครับ เชฟนำมันหมูไปปั่นให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ ในส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ท้ายคลิปครับ แล้วก็สามเกลอลงไปครับ ตามด้วยแป้งมันครับ อีกเล็กน้อย น้ำมันมะกอกครับ เพิ่มความนุ่มและชุ่มฉ่ำเลยครับ เมื่อทุกอย่างครบแล้วก็ขยำทุกอย่างให้รวมกันให้หมดเลยครับ ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ใส่ถุงมือนะครับ แนะนำนะครับ ไม่งั้นติดตามซอกเล็บหมดแล้วก็ตามด้วยแครอทหั่นฝอยลงไปครับ ต้นหอมซอยครับ ขยำต่ออีกเล็กน้อยครับ แล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันให้หมดครับ คราวนี้มาเริ่มห่อกันได้เลยครับ แผ่นเกี๊ยวนี่แหละครับ เกี๊ยวเนี่ยจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ เกี๊ยวต้มกับเกี๊ยวทอดนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นเกี๊ยวต้มนะครับ ไปถามร้านค้าดูดีๆนะครับตักไว้ตรงกลาง แล้วก็ใช้มือนะครับ จิบจิบจิบทุกมุมให้ชนกันข้างบน แล้วก็ปิด นี่แหละครับ ไม่ยากเลยเห็นไหมล่ะครับ เอามือประคองกันไว้ดูอีกลูกหนึ่งครับ ตักเข้าตรงกลางนะครับ เนื้อมันต้องแน่นๆนี้ครับ ขายขึ้นมาก็จะได้ ขายง่ายขายคล่องครับ ไม่ใช่เนื้อข้างในเล็กนิดเดียวนะครับ นิดหน่อยคนเขาก็จะไม่ซื้อกันนี่ครับ อย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าติดแน่นอนครับ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เทเจ้าขนมจีบของเราเนี่ยลงไปได้เลยครับ การทำขนมจีบนั้นน่ะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ แบบนึ่งกับแบบต้มนะครับ แบบต้มเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีความชุ่มฉ่ำมากกว่านะครับ นี่แหละครับ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วก็ตักขึ้นมานำกระเทียมเจียวไปทาอยู่ที่ภาชนะนะครับ แล้วก็เทขนมจีบของเราเนี่ยลงไปได้เลยครับ โรยลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความเข้มข้นเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ คราวนี้มาในส่วนของน้ำจิ้มก็ตั้งกระทะน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วดำครับ น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยนะครับ ส่วนผสมบอกไปท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยครับ คนทุกอย่างให้ละลาย ใช้ไฟ อ่อนๆก็พอครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มของเรา แล้วก็ใส่พริกแดงซอยลงไปเล็กน้อยนะครับ ง่ายไหมล่ะครับ นี่แหละครับ เป็นเมนูที่สร้างงานสร้างอาชีพกันได้จริงๆนะครับ เชฟบรรจงทำคลิปนี้ขึ้นมา อยากให้ทุกคนได้รู้จริงๆ แล้วก็พยายามทำให้เร็วให้กระชับที่สุดนะครับ ใครไม่เข้าใจยังไงก็ทักเข้ามาถามกันได้เลยนะครับ เมนูดีๆ เมนูเด็ดๆ สามารถไปต่อยอดกันได้อย่างนี้ ลองทำกันดูนะครับ ฝึกกินกันก่อน กินแล้วก็ค่อยไปทำขายครับ